สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งเก้าสาม นะคะ เสื้อต่อดอกวงกลมแขนระบายพลิ้วนะ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้าย อี พี สิบ คลิปจะมีทั้งหมด สิบ อี พี นะคะ วิธีดูว่าเสื้อเป็นต่อดอกสี่เหลี่ยมวงกลมหรือหกเหลี่ยมให้ดูตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นการต่อดอกบนวงกลมนะหนึ่งเซตมันจะมีทั้งหมดห้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ อันนี้หนึ่งชุดเขาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันต่อออกมาเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วมีดอกนี้เชื่อม ดอกกลางเชื่อม ลายนี้นะคะ มันจะใช้ดอกกลางลายเดียวกับลายหลัก เวลาเราเรียกลายนะคะ ตัวนี้เราเรียกลายหลัก ตัวนี้เราเรียกดอกกลางแล้วมันจะมีดอกกลางที่เป็นดอกตัดมุมอีกนะคะ เราใช้ในการเก็บมุมของคอเสื้อ แขนเสื้อ แล้วก็ชายเสื้อค่ะ ไหมที่พี่เมย์ใช้ถักนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอตตอนเส้นขนาดเบอร์สิบแปดนะคะ เป็นคอตตอนตีเกลียว ไหมเป็นตัวนี้ อันนี้หนึ่งม้วนก็หนึ่งกิโลนะคะ ใช้ไหมไปประมาณประมาณสองร้อยแปดสิบกรัมค่ะ ไหมเหลือนะคะเวลาเราจะเริ่มต้นถักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมที่เป็นไหม summer หรือว่าเป็นไหม cotton เราจะต้องถักดอกหลักออกมาก่อน ดอกหลักก็คือดอกนี้ มันจะเริ่มถักจากวงข้างในนะคะ แล้วก็ขยายออกมาด้วยลายที่เป็นลายโปร่ง แล้วก็กีบ กีบจะมีทั้งหมดแปดกีบ จบด้วยลายที่เป็นชุดที่เป็นสามกีบด้านบนนะคะ มันจะมีทั้งหมดแปดดอกแปดกีบนะคะ เพื่อเอาไว้ต่อ แล้วตอนที่มันเชื่อมต่อ ตัวมันเองต้องเชื่อมต่อตัวมันเองด้วยนะคะ ตอนที่เราถักไอตัวลายเซตข้างบนนี้ เพราะฉะนั้นตอนถักก็ดูให้ดีนะคะ รายละเอียดวิธีถักพี่เมย์ถักให้ดูในคลิปนะ อี พี หนึ่งนะคะ จะเป็นการแนะนำข้อมูลภาพรวมก่อนที่เราจะลงมือถัก แนะนำผังลาย แล้วก็แนะนำไหม แนะนำเข็ม แนะนำขนาดดอกลำดับของการถักแล้วก็จำนวนดอก ผังลายการต่อดอกจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาเราต่อดอกที่มันเป็นดอกวงกลมอะค่ะ หนึ่งเซตมันจะเป็นอย่างนี้ สัญลักษณ์ลายตัวนี้นะ ตัวที่เป็นขีดสองขีดตัวนี้คือการเชื่อมต่อวนวงกลมนะคะ เราจะต่อเชื่อมต่อวนวงกลมขึ้นมาถึงแถวที่สี่โดยที่ดอกที่เชื่อมกลางเนี่ยเรายังไม่ถักนะ เราถักทีหลัง เราจะถักก็คือถักดอกที่เป็นดอกลายหลักก่อน แล้วพอขึ้นมาถึงแถวที่ห้า เวลาต่อดอกมันก็จะต่อเหมือนกับแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่ แต่ตรงข้างมันไม่เชื่อม มันจะแยกออกเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง นะคะ แล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นตรงช่วงหน้าอก แล้วก็ช่วงหัวไหล่ หัวไหล่เนี่ยใช้ดอกเต็มในการที่เชื่อมนะคะ แล้วก็มันเป็นวงกลมนะ ดอกตัดมุมมันจะมาอยู่ตัวนี้ค่ะ ตรงแถวมุมคอเสื้อ เราจะใช้ดอกตัวนี้ ดอกที่เป็น ดอกเล็กตัวนี้ค่ะ เอามาตัดมุม เหมือนกันตรงชายเสื้อเราก็จะใช้ ดอกที่เป็นเป็นดอกเก็บริมตัวนี้นะคะ เอามาตัดมุมแล้วก็เก็บด้านล่าง แขนเสื้อจะเป็นแขนเสื้อระบาย วงแขนจริงจะอยู่ตรงนี้ เราจะถักแขนระบายโดยการที่กินห่วงแล้วให้มันยาวเลยลงมา เพื่อที่มันจะได้พลิ้วๆนะคะ หนึ่งเซตดอกจะเป็นหน้าตาแบบนี้ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พี่เมย์มีอธิบายที่ อี พี หนึ่งนะคะ พอ อี พี สอง อี พี หนึ่ง เราได้ดอกนี้ออกมา เราจะใช้ในการคำนวณ หาเส้นผ่าศูนย์กลางออกมาเพื่อหาความกว้างของตัวเสื้อ ควรจะเป็นเลขคู่นะคะ หารด้วยสองลงตัว ถ้าไม่ลงตัวปัดให้เป็นเลขคู่ อี พี สอง พี่เมย์จะพาถัก ดอกวงกลมก็คือดอกหลักตัวนี้ ดูวิธีถักได้ที่ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี สาม จะเป็นการต่อดอกแถวที่หนึ่งบนวงกลม อี พี สี่ จะต่อตั้งแต่แถวที่สองขึ้นมาจนจบข้างบนเลยนะคะ เราจะเห็นออกมาเป็นตัวเสื้อโดยที่ ยังไม่ได้ต่อดอกที่มันเป็นดอกยึดตรงกลาง อี พี ห้า จะถักดอกตรงนี้ให้ดู ดอกตัวกลางเนี่ยค่ะ เพื่อเอามายึด นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ เชื่อมต่อด้วยดอกกลางที่ อี พี ห้า อี พี หก เราถักดอกเก็บริม ลักษณะของดอกเก็บริมนะคะ มันจะอยู่แถววงแขน นี่ค่ะ นี่ดอกเก็บริม มันเป็นดอกกลางตัดมุมนะคะ นี่ค่ะ ดอกเก็บริม แล้วก็อยู่ตรงคอ คอเสื้อด้านหน้ากับคอเสื้อด้านหลังก็จะมีดอกตัดมุม มีดอกเก็บริม ดอกเก็บริม ดอกเก็บริมเวลาเราถักนะคะ มันจะมีหกกีบ เจ็ดกีบ แล้วก็แปดกีบนะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ อี พี เจ็ด เราจะเก็บริมคอเสื้อ ก่อนที่เราจะเก็บริมคอเสื้อ เราจะ เราต้องใช้ดอกที่ตัดมุมก่อนนะคะ ตัดมุมเก็บคอเสื้อเข้ามาก่อน ไม่อย่างนั้นตรงนี้มันจะเป็นลายโค้ง โค้งออกมาแบบนี้ พอใช้ดอกตัดมุม คอเสื้อมันก็จะตื้นขึ้นมา แล้วก็เป็นทรงคอเสื้อแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเก็บเราจะใช้ single crochet ในการที่จะดึงตัวคอเสื้อเข้าหากันนะคะ แล้วเก็บด้วยลายที่เป็นลายตั้งแบบนี้ อี พี แปด นะคะ พี่เมย์จะพาถักแขน แขนเสื้อจะมีการถัก สอง อี พี อี พี แปด กับ อี พี เก้า อี พี แปด จะเป็นการถัก ตัวแขนเสื้อ แขนเสื้อเราจะเริ่มถักจากจุดนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นเป็นกลางของไหล่ เราจะเริ่มประมาณนี้ แล้วเราจะถักกินด้านข้างมา กินห่วงด้านข้าง เวลาถักถักพลิกกลับไปมานะคะ กินห่วงด้านข้างมาถึงข้างนี้ กินห่วงด้านข้าง กินทีละสองห่วง กินมาเรื่อยๆ ถักกินแล้วก็เก็บห่วงตัวนี้มาเรื่อยๆ จนมาถึงตรงรักแร้ อันนี้เป็นรักแร้จริง ถ้าเป็นรักแร้จริงเวลาเราเชื่อมต่อตรงนี้มันจะเป็นช่องโหว่นะคะ มันจะเป็นรูโบเลย ไอ้รูโบตัวนี้มันจะเกิดจากตัวนี้ค่ะ ลายดอกที่มันมาชนกัน มันจะเป็นโบโบแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็นรูโบเราก็เย็บติด มันก็จะเชื่อมต่อกันเป็นแบบนี้ วิธีทำแบบนี้มันจะทำให้ตรงช่วงรักแร้เวลาเรายกแขนมันจะไม่โป๊ะ เพราะว่าแขนตรงนี้มันจะเป็นวงแขนเราที่เราต้องการ ที่เราต้องการจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้ที่เมพี่เมย์ถักนะคะ วงแขน สี่สิบเอ็ด เซน ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถักให้มันเลยลงมาข้างล่าง เลยลงมาข้างล่างตัวนี้อีกประมาณเจ็ดเซนนี่นะคะ เป็นแนวของตัวที่เราถักกินห่วงแนวเฉียงออกมา มันจะเฉียงออกมาแบบนี้ ทั้งสองข้าง นี่นะคะ เฉียงออกมาแบบนี้ แล้วก็มาเชื่อมต่อกันตรงข้างล่าง พอเราปล่อยแขนออกมา แขนมันก็จะเป็นด้านบน ด้านบนมันจะใหญ่กว่าด้านล่าง เห็นไหมคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเราคลี่มันออกมาอย่างนี้ เราถักลงมาถึงข้างล่างเลย แล้วเราก็เก็บริมด้วยลายตัวนี้ค่ะ วิธีถักเก็บริมจะอยู่ที่ อี พี เก้า นะคะ ลายที่ใช้เก็บริมจะเป็นลายเดียวกันกับถักตรงระบายชายเสื้อ โดยที่ชายเสื้อเราจะถักโซ่ห้าซิงเกิลวนก่อนหนึ่งรอบ แล้วเก็บด้วยลายริม มันเป็นลายเดียวกันนะคะ เสื้อตัวนี้เวลาเรารีด จุดที่เราจะต้องระวังนะคะ เวลาเราถักเนี่ย ถ้าไหมที่เราถักอยู่มันเป็นไหมคอตตอน คอตตอนมันจะไม่อยู่ตัวนะคะ เวลาเราซักมันจะคืนกลับไปสู่สภาพของตัวมันเองที่มันเป็นฝ้าย ยิ่งถ้าเป็นคอตตอนที่เป็นคอตตอนบริสุทธิ์แล้วไม่มีตัวส่วนผสมของอะคริลิกเนี่ย เราจะต้องรีดอีกนะคะ แต่ถ้าไหมที่เราถักอยู่ตรงนี้เป็นไหมซัมเมอร์ หลังจากเรารีดเสร็จแล้วมันจะอยู่ตัวนะคะ มันจะไม่กลับสภาพไปเป็นไหม เพราะฉะนั้นตอนที่เราถักเราจะต้องถักยืดดอกเนี่ยค่ะ ยืดกีบ โดยเฉพาะกีบตัวนี้ กีบดอกนะคะ ตัววงนี้ และไอ้แปดชุดข้างนอก เราต้องยืดออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าไฟมันแรงเกินไปควรใช้ผ้าขาวบางวางทาบ แล้วแขนเสื้อเวลารีดก็รีดยืดมันออกมา เวลาใส่แขนมันก็จะพลิ้วแบบนี้นะคะ เสื้อตัวนี้มีเจ้าภาพนะคะ หลังจากถักเสร็จพี่เมย์ก็จะส่งคืนให้กับเจ้าภาพไป สนใจจะให้พี่เมย์ถักสนใจเป็นเจ้าภาพเสื้อตัวไหนก็คุยรายละเอียดกับพี่เมย์ได้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องนะคะ คลิปวิดีโอที่พี่เมย์ทำนะ จะเป็นคลิปที่มีการโพสต์กำหนดวันเวลาล่วงหน้าไว้ สาธารณะสามารถชมได้ตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ ให้รางวัลพี่เมย์ก็กดที่ปุ่ม Super Thanks หรือที่ท้ายคลิปก็ได้นะคะ มีบาร์โค้ดค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ